เพลงติดลิขสิทธิ์ไหมวะ ปิดดีกว่า โอเค วันนี้ผมโดนจ้างมานะครับนะ ซึ่งคนที่ผมโดนจ้างมานั้นนะครับนะ ก็มีชื่อว่าชิคตุตุตุชิคปุดปุดปุดนะฮะนะ ก็บริษัทนี้นะครับนะ จะเกี่ยวกับ สิ่งของใช้อำนวยความสะดวกนะครับนะ ก็สิ่งของต่างๆครับนะ ในรถไฟคันนี้นะครับนะ มาจากบริษัทชื่อว่าชิคตุตุตุชิคปุดปุดปุดหมดเลยนะครับนะ แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่ผมใส่ตอนนี้นะครับนะ ก็อย่าไปลืมซื้อเสื้อผ้าลิงก์อันนี้ด้วยนะครับนะ10 Robux นะครับนะ บริษัทที่มีชื่อว่าชิคตุตุตุชิคปุดปุดปุดเป็นคนผลิตเสื้อผ้านี้ขึ้นมาทำนะ ให้ผมใส่ทำนะ เจ๋งมากมากเลยใช่ไหมครับนะ แต่มันยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ รถไฟคันนี้นะครับนะยังนะยังรถไฟคันนี้นะครับนะ บริษัทชิคตุตุตุชิคปุดปุดปุดนะครับนะเขาก็เป็นคนสร้างรถไฟคันนี้ขึ้นมาเองนะครับนะ แปลว่าอะไรกันเหรอ แปลว่าของในรถไฟอันเนี้ยทั้งหมดอะแปลว่าบริษัทนี้สร้างขึ้นมาเองเลยนะครับนะ บริษัทที่มีชื่อว่าชิคตุตุตุชิคปุดปุดปุดอ่ะฮะ โอเคนะ ซึ่ง ผมโดนจ้างให้มารีวิวของทำนะโอเคนะ คือแบบผมโดนจ้างให้มารีวิวของทั้งหมดในรถไฟโอเค เราไปรีวิวของเลยนะครับนะ โอเคนะของอย่างแรกนะ เป็ดนะครับนะ ไม่สำคัญนะครับนะ อย่าไปถือสาเลย รูปภาพนะครับนะ สงสัยจะเป็นรูปภาพแบบ ยุค modern นะครับนะโอเค ทีวีนะครับนะ มือสองนะครับนะ ที่ผลิตมาจากผ้าไหมไทยนะครับนะ มันจะไม่แตกหักง่ายครับทีวีนี้ คือทีวีนี้นะมันจะเปิดรายการปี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 ปปปปปปะนะครับนะรายการชื่อว่าปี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 ปปปะนะครับนะ เป็นรายการที่บริษัทผลิตขึ้นมาเองครับนะไอ้นี่มาได้ไงเนี่ยออกไป อันนี้ครับนะ ก็ประมาณนี้ครับนะทีวี ส่วนไอ้อันนี้เหรอ มันก็ ตกแต่งวันคริสต์มาสนะครับนะ ส่วนไอ้ที่อยากนำเสนอก็คือถ้วยรางวัลนะครับนะ ที่บริษัทนี้ไปชิงมาทำนะง่ายๆไปขโมยมานั่นแหละนะ ขโมยจากบริษัทอื่นนะครับนะ ก็บริษัทชิคตุตุชิคปุดปุดครับนะ ไปขโมย ถ้วยรางวัลจากบริษัทอื่นนะครับนะ เพราะว่าบริษัท เดี๋ยวเจ็บลิ้นโคตรเจ็บลิ้นเลยพูดเยอะเกินไป เจ็บมาก เนาะ เอ้าถึงไหนต่อนะ โอเค ถึงไหนต่อ ก็นะครับนะ อันนี้คือโรงแล้วไอ้หมอนี่ตามมาทำไมเนี่ย FC เหรอคะเฮ้ย สวัสดี FC เหมือน FC เลยตามเรามานะ ก็นะครับนะ ส่วนห้องนี้นะครับนะ เป็นบริษัทแบบไม่ใช่สิ อันนี้เป็นห้องของผมนะครับนะ อันนี้ผมซื้อกิจการจากเขามานะครับนะ ส่วนที่เหลือก็เหรอ ผมไม่ได้ซื้อนะ ที่เหลือเป็นของใครก็ไม่รู้ โอเค ถามทำไมเหรอว่าทำไม รถไฟมันยาวจังเลย เพราะว่าทำไมสาเหตุที่มันยาวงั้นเหรอ ก็คนมันมีเงินเยอะไง บริษัทมันมีเงินเยอะไง ก็อยากจะผลิตรถไฟที่มันยาวไงตอนเนี้ยเนี่ยโอ้โหโคตรหวาดเสียวเลย ออกมานั่งรถไฟเนี่ย อ๋อคืองานนี้มันอันตรายมากเลยนะครับนะ คือแบบถ้าจะ present ทีนึงเนี่ย มันก็ต้องออกมานอกรถไฟเนี่ย เสี่ยงตกมากแล้วนะ เสี่ยงตกแล้วตุยเสี่ยงตกแล้วตุยง่ายมากนะครับนะ ผมก็เลยแบบต้องแบบเงินเดือนเยอะหน่อยนะครับนะ ผมจะมาทำงานรีวิวอะไรแบบนี้ครับนะมันเสี่ยง ต้องเห็นแก่เงินเข้าไว้ก่อน แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> มันคืออะไรเนี่ยอ้าวรถไฟอยู่นิ่งเฉยอ้าวนี่ว่าอยู่นิ่งว่า ขยับอยู่ไหมเนี่ยรถไฟ เดี๋ยวนะ รถไฟขยับอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเผื่อนั่งเฉยไอ้บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวออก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 ก่อนออกออกก่อน ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับนะ สำหรับคนที่มีคู่รักนะครับนะ ก็เราจะมีสวนหย่อมเล็กๆนะครับนะไม่ใช่สวนหย่อมหรอกที่จริงมันเป็นสวนเอาไว้ชมวิวข้างนอกรถไฟนะครับนะ คู่รักสองคนนะครับนะสามารถมานั่งปิกนิกกันตรงนี้ได้นะครับนะมาจ้องหน้ากันเล่นๆได้นะครับนะ มาจีบคำคมอะไรนะจีบเอาใส่คำคมจีบสาวเลยเหยไปนะครับนะ ก็คือนะครับนะ ถ้าคุณมานั่งโต๊ะนี้นะครับนะ คุณจะไม่ได้เลยนะครับนะ ถ้ามาอยู่กับออกมาออกเดทนะครับนะ ในรถไฟนี้นะครับนะ คุณจะได้คำคมอะไรนะไม่สิคุณต้องแบบต้องถ้าคุณนั่งรถไฟนี้นะครับนะแล้วมาจีบสาวนะครับนะ คือคุณไม่ได้เลยนะครับนะ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ คุณจะได้แค่คำคมจีบสาวโง่นะครับนะไม่มีใครสนใจคุณหรอก <laughs> โอเคนะมา ผมยังไม่หมดการรีวิวเท่านั้นนะครับนะ ผมยังมีต่อนะครับนะ โอเค เราไปดูกันเลย แล้วไอ้ผมงอกนี่ใครเนี่ย ตรงนี้นะครับนะ เป็นเกี่ยวกับปลาเน่าครับปลาบูดนะครับนะปลาหมึกอันนี้นะครับนะ ปลาหมึกนะครับนะ เราสามารถเอาไปทำ medium rare ได้นะครับนะโอเคไหม ส่วนไอปลาดิโมนี้กันเหรอ ก็ อันนี้ผมเลี้ยงนะครับนะโอเค เดี๋ยวนะกล่องของขวัญมาได้ไงเนี่ย โอเค ก็นะครับนะที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะครับนะ แต่ว่า ผมนำเสนอแค่นี้พอนะ เจ็บลิ้น ไม่ไหวละ ไปก่อน